ทำไมเนี่ย
มาอย่างมั้ง
สวัสดีครับ ตอนหมองพักหมองอยู่หมองเช้าแล้วพี่น้อง
อ้าวมันถ่ายวิดีโอนี่หว่าเรานึกว่าถ่ายรูป
เสียงเหมือนน้าเท่าเลยคุณผู้ชมนะ
ไปทำไร เออ กินข้าวข้าวเชฟวี่
พี่น้องชมบรรยากาศหมองพักครับผม ที่ บ่อเกลือจังหวัดน่านครับผม ตอนหมองอยู่หมองเช้าแล้ว
แกงโฮ
หิวหิวพี่น้อง
มาบ่แกงโฮ
มามากินข้าวน้ำกันครับผม
อันนี้
อันนี้อะไรครับ
แกงโฮ
อันนี้อะไรนะ
แกงโฮ
อันเนี้ย
อันนี้ผัดอะไรน้ำเงี้ยว
อ๋อ จีนน้ำเงี้ยว จีนน้ำเงี้ยว อันนี้ครับ
ไม่สวยใส่
อ่าผัด
เอ้าทำไมไข่อยู่ไหนไม่เอาไปกินอีก
ผัดเครื่องในตับ
ในตับ
ไม่อร่อย
ผักขิง
ส้มตำลาบก้อยซอยห่างไก่ย่าง มามาไก่มาในกระเบลืมไก่ย่างมีเซียนพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับ
ย่างไม่กินจะย่างน่าน
ไก่ย่างน่าน แต่ยี่ห้อวิเชียร มาพักผ่อน พักผ่อนกายยาครับผมนี่ เสบียงเขาครับเสบียงเขา
ไม่กินแต่เว้นแบบไม่ได้
ตอนแรกว่านึกว่ามกก็ไม่
เดี๋ยวให้แล้วเนี่ยมาซื้อเงินของดี
ลำธารครับผม ลำธารข้างรีสอร์ท บ่อเกลือทาราครับหมองเขาเช็คอินพี่น้อง ขออนุญาตมาพักผ่อนกายยาเด้อครับผม หมองเขาพักครับผม เป็นห้องห้องนั่นสิละ ผ่อน ผ่อนกายยาหน่อย มามวนน้ำกันมามวนน้ำกัน
นี่มันมีถ้วยด้วย
ขอ
มีบ่มีอยู่ตรงว่าขออยู่
พาพี่น้องพาพี่น้องไปเดิน ดูห้องพักสักหน่อยครับ ไป บ่อเกลือทารา เป็น ที่พักติดลำธารครับผม คลองบ่อเกลือลำธารบ่อเกลือ เป็นน้ำเขา ไหลมาครับน้ำแรงมาก น้ำแห้งมากพี่น้องโอ้ปลาก็เป็นตาสีลายเนาะ หน้าฝนคือว่าแหละครับผม น้ำก็สีไหลๆจักหน่อย ตรงนี้ก็จะหาภาพบรรยากาศ น้ำ มาฝากพี่น้องครับผม เดี๋ยวมาเที่ยวน่าน จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งเพื่อพี่น้องสนใจอยากมาเที่ยวครับผม บ่อเกลือ อื่นก็สิไปสปันครับผมสปัน นี่พี่น้องของพัก พี่น้องเบิ้ง ก็บรรยากาศก็ดีอยู่ น่ามาเที่ยวอยู่พี่น้อง อืม ครับ อากาศก็น่า พักน่าอาศัยอยู่ ออกจะเป็นวิวธรรมชาติ เป็นวิวธรรมชาติ บรรยากาศดีเลยครับผมบรรยากาศดีมากเลย น่ามาเที่ยวมากช่วงนี้ หน้าฝน อากาศโปรยปรอยฝนโปรยปรอยแต่ตอนนี้ไม่ได้ตก กับสายน้ำ เย็นสบายครับผมกับวิวภูเขา วิวภูเขาครับผม สูดอากาศบริสุทธิ์ โล่งสบายเลยพี่น้อง ผู้ใดไม่เมื่อยกลับมาพักผ่อนได้เลยครับเด้อพักผ่อนบ้าง เอามาพักผ่อนบ้าง สมุนน้ำซิ่งกะ บ้างครับช่วงนี้ บ่ได้แลนดินแลนไม่โคกอ่ะ บ่ได้แก่ของครับผม บ่ได้ซื้อรับของเก่ากะ ขอโอกาสมาพักผ่อน ครับบางคนเล่นน้ำ ไทยรัฐพาลูกสาวเล่นน้ำแล้ว เย็นบ่เย็นบ่ เย็นบ่ บ่บ่ห่วงยาง น้ำน่าจะเย็นเจี๊ยบพี่น้อง น้ำน่าจะเย็นเจี๊ยบ เย็นบ่เย็นบ่ เย็นโอ้ น้ำไหลแห้งมากพี่น้อง น้ำเย็นน้ำเย็น เย็นเจี๊ยบครับ
กำลังใสน้ำมันกำลังใส
<laughs> วิวบรรยากาศไกลๆพุ่นครับผม น้ำ มาได้ไกลๆบูน้ำน่าจะเย็นเจี๊ยบพี่น้อง เจี๊ยบเลย โอ้ยมาเปิดเพลงใส่กันบัดนี้พี่น้อง ไปแล้ว เอาไกลๆเพลงก่อน ภาพบรรยากาศภาพธรรมชาติมาฝากเด้อครับเด้อเมื่อนี้ ที่จังหวัดน่านนะพี่น้อง บ่อเกลือธารารีสอร์ท ห้องพักราคาไม่แพงครับผม แต่พอได้พอนอนอยู่ครับ ราคาพอแพงเหมือนใดมีมีหลายแบบครับ แบบกางเต็นท์ก็ได้พี่น้อง ร้านกางเต็นท์ก็ได้ กางเต็นท์ก็ ราคาหนึ่ง สิมีโดม โดมก็อยู่โดมพี่น้อง รุ่นโดมโดมโดมนี่โดม โดมนี่ก็อีกรา โดมอีกราคาหนึ่งครับ นี่เป็นโดม นี่อีกราคาหนึ่ง มันเป็นห้องชุดแบบนี้ก็อีกราคาหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมาแน่แต่โดมกับราคากลางๆ แต่ถือว่าพอแพงครับผมก็ถือว่าหนานอนอยู่กับวันธรรมดา นี่ก็เริ่มค่อยค่ำลงมาแล้ว ค่อยค่ำลงมาแล้ว ฟังเสียงน้ำไหลกัน คืนสู่ธรรมชาติเย็นๆสบายพักผ่อนกายาดูดสูดดมอากาศสูดดมบรรยากาศ ธรรมชาติพี่น้อง ผู้ใดว่างก็มาพักผ่อนได้ด้วยครับ สาวต้นเขาเล่นน้ำ มากคักเด็กน้อยนี่มากเล่นน้ำ ไอ้ายมัน ไอ้ายมาแล้วบ่บ่ห่วงยางอ่ะ เออ ไปนั่งข้างน้องตัว เหมือนบ่เอาครับย่านไหลไปสั้น มาแล้ว เจ้าพ่อน้ำ เจ้าพ่อน้ำมาแล้วเจ้าพ่อน้ำ อ่าสำหรับคลิปนี้ โลลาไปสวัสดีก่อนครับผมเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องอีกครับที่ไปเจอวิวสวยๆงามๆครับผม กับวิววิวเขา เอาสวยๆ สวัสดีครับ